ผมเพื่อนจะเล่นเอมด้วยเกม Roblox ครับ ตอนแรกจะมาเล่นแบบซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่ว่า แบบนั้นปัญหาไม่เจอก็เลยมาเล่นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่มันจะมี ending ไป ไม่รู้ว่าฟ้าไปมันแหลกๆอ๋อ เสียงเกมหาย อ๋อแป๊บนึงอยู่นี่ โอเค ก็คือไม่ทำให้ตัวเองร้อนนะครับ แต่มันจะมีฉากจบอื่นอีกนะครับ คืออยู่ดีๆจะแบบ คือที่แบบว่าอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือเปล่าครับฉากจบนี้ คืออันนี้ครับคือแฟนของคุณพ่อนะครับ แต่ว่ามัน ผมจะยังไม่ spoil แล้วกัน แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ก็จะ spoil เฮ้ย ผมก็ยัง วี ไอ อยู่นะครับ In your room มีแบบนึงแต่ว่าชื่อมันไอดีปอผมผมก็เลยไม่เอาดีกว่า อ๋อมันต้องเทิร์นอันนี้ ตอนผมจำได้นะครับ ตอนที่มันปิดหน้าต่างแล้วก็ เรียกว่าอะไรนะ มันจะมีตอนนึงที่แบบว่า ที่มันจะต้องปิดหน้าต่างครับ แล้วก็ออกไปจากบ้านแล้วก็แอบดูพ่อนะครับ แล้วพ่อก็จะร้องไห้ เพราะนี่คือแฟนของคุณพ่อนะครับ แต่ว่าได้จากไป เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมั้ง โอเค สปอยแล้วกัน อันไหนบ้างเนี่ยหนึ่งอันนี้ครบแล้ว กดไปแล้ว อันนี้ก็กดไปแล้ว เดี๋ยวไปเช็ค ห้องน้ำยังไม่ได้กด โอ้ย infinite พุกก็มา อ๋อนี้ เราจะ speedrun แล้วเพราะว่ามันเป็น ending ending หนึ่ง อ๋อโคโค่ตอนแรกนึกว่ากาแฟ เป็ดไปไหนแล้วน่าจะไอดิสบอลโคนะเป็ด เป็ดฟันอีกอันหนึ่งอยู่ไหน น่าจะอยู่ในห้องน้ำจำไม่ได้แล้ว ฮะ เบรกฟาสไหนอีกอะ โอ้ย เบรกฟาสไหนอีกเนี่ย อันไหนเนี่ย อันนี้เหรอ มันก็ไม่ใช่อ่ะมันไม่เห็นปีขึ้นบอลเลย อันไหนอะจำไม่ได้ เกียร์มันบั๊กปะเนี่ย จำไม่ได้อะ บู เบเดอร์เบรกฟาสอะ หาข้าวไม่เจอเฮ้ย มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อแอดเทกาบาส โอ้ชีวิต แรปดัก อ๋อ โอ้งงตั้งนานฮะ ไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย อ๋อ ตอนดาไปไม่เต็ม ใกล้ถึงตอนที่เราต้องปิดหน้าต่างแล้วมันจะได้เก็ตติ้งหนึ่ง เช็คอยู่รถแล้วก็ไปคุยกับพ่อเหมือนเดิม อะไรคือคีดวิวบีคีดคืออะไร แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะเพราะมันมีเอ็ดดี้กับหนึ่ง ตกเธอดีครับ จำไม่ได้ว่ามันทำแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบฉากจบอีก ending หนึ่ง อ๋อรู้ละ ถ้าเกิดจะได้ ending นี้ ไม่แน่ใจนะครับ ต้องไปน่าจะต้องไปคุยกับพ่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็ที่ quest นะครับ แล้วก็ไปตรงหน้าต่างครับ แต่ถ้าเกิดทำไม่ได้ผมก็จะ spoil หมดเลยนะครับ ข้างนอกแบบมันไม่ร้อนนะแต่ข้างในมันแบบ แต่บอสวูดไปชายติ๊กไอ ไอเนี่ย แล้วเราก็พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็โอเคเราทำได้ครับ ก็คือแบบ แฟนของพ่อครับ คือเขาจะร้องไห้นะครับ เราก็ต้องไปตรงนี้ แล้วมันไปยังไงนะจำไม่ได้ ผมจำไม่ได้ว่าวิธีไปตรงนั้นมันทำยังไง คือเราผมจำไม่ได้นะว่ามันทำยังไงต่อ จำได้คือเราน่าจะต้องเดินไปในนั้นละ แต่มีบาเรียผมก็เดินเข้าไปไม่ได้ แต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่อยู่ดี ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ผมลองเดินเข้ามานะไม่รู้ก็คืออะไร ไม่รู้เป็นอีก ending หนึ่งหรือเปล่าครับ ผมก็จะ spoil นะเข้าไปไม่ได้ คือ คืออะไรนะ ก็คือแฟนของพ่อนั้นตายนะเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่แล้วพ่อก็เลยไม่อยากเห็น ไม่อยากให้ลูกเห็นร้อง พ่อร้องไห้ครับก็คือก็แค่นั้นแหละ What am stuck here ผมเข้าไปไม่ได้ทำยังไงจำไม่ได้อยู่ดีครับ ลืมไปละ ซึ่งก็ เดี๋ยวนะ คือเขาจะบอกไปที่รูปนะครับ จุดๆคืออะไร เขาจะบอกอะไรต่อหรือเปล่า จะไปได้อะผมจะไปได้จริงคลิปนี้ก็อาจจะลาแล้วเพราะผมหาดูหาดีเยอะมากเลย ผมจำไม่ได้อะเพราะมันทำ ending นี้อะไร คือพ่อก็จะมองไปที่รูปนั้นละเพราะว่า คือแฟนของพ่อ แต่ก็ช่างเถอะ เพราะมันทำไม่ได้แล้วไม่รู้ทำยังไง จำได้มันจะมีกฎที่ตัวพ่อแล้วเราก็จะ คือจำได้ครับคือเราก็ไปลงสวนป่าเพราะว่า แล้วพ่อก็แล้วพ่อก็จะอยู่ดีๆพ่อก็จะมา ผมว่าไม่แบบแล้วก็จะโกรธนะว่ามาตรงนี้ทำไม ใช่แล้วก็ร้องไห้ทั้งคู่จบ แล้วคือ ending ครับแต่ว่าไม่รู้ทำยังไง ซึ่งว่าจะทำ ending นี้ไปก่อนนะครับ ก็จะลองไปนอกบ้านอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อมันจะได้ การบ้านดักมีไร เบิร์นเผา ไปนอกบ้านนะครับ เผื่อจะเผื่อมันจะมีอะไรให้ดู มีจุดๆให้ดูอีกรอบ ไอ้โกวิสิตอะไรนะ คือมันจะขึ้นแบบนั้นเรื่อยๆเลยครับเพราะว่า มันเป็น ending เนาะแต่จำไม่ได้ว่ามาตรงเนี้ยทำยังไงเนาะ คือที่จริงเราต้อง คือมันน่าจะเป็นแบบให้กดตัวพ่อแล้วก็มาแล้วก็น่าจะมาแอนิเมชันไปก็เข้าไปเลย คือมันต้องเข้าไปในนั้นนะครับที่ผมจำได้อยู่ ก็ทำ ending นั้นไม่เป็นละก็ต้องแบบไปดูเพิ่ม ไปดีกว่าไปดีกว่า คือผมก็จะมาทำผมก็จะเล่นเกมนี้อีกรอบหนึ่งครับ ถ้าเกิดแบบเขาได้ ฮะทำยังไงอะ อ๋อ ตดออกมาเป็นไฟ กูจืดนะ กำลังสงสัยครับคือแบบ เกือบท่อไม่ร้อนบ้างเหรอ เผาต้นไม้ ไป ก็ทำอันนี้ไปเรื่อยๆครับกว่าจะจบ ถ้าอีกฉากจบหนึ่งไม่รู้มันทำยังไง จำได้ หรือว่าเราต้องรอหรือเปล่าจำไม่ได้ ตรงนั้น จำได้พอตกพอตรงนี้ก็ไปก็รีกด reset ระเบิด ซาตานระเบิด มันขึ้นไปได้ รอสักพักดิ ก็คือเขาเหมือนจะแบบ ได้ยินว่าเราจะอยู่ตรงฉบับ ก็ทำ quest ไปเรื่อยนะครับ ได้อีกไปกี่ quest ละ ผมก็นึกว่ามันจะแบบ นี่ครับ จะเป็นฉากจบอีกฉากจบหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ เฮ้ยมันมีอีก number หนึ่งนะครับ ที่ผมดู ไอ ทู ซี โอเคเราจะลอง number นี้ครับ สามเก้าหนึ่ง แปดสี่เจ็ด เฮ้ย ออเดอร์ไอดาว ไม่ได้จะ นี่ นั่นจะเป็นอีกฉากจบหนึ่งนะมันมีสองมันมีสามเบอร์โทรได้แล้วล่ะ รออีกเบอร์โทรหนึ่ง โอ้โหใช้ผลน้ำแข็งครับใช้ผลน้ำแข็ง เป็นฉากจบที่ Did my first customer is โอ้โห เจ็ดปีมีคนสักครั้งเดียวเจ็ดปี น้ำแข็งละลาย จุดจุด อะไรเนี่ย เฮ้ยกลายเป็นด้าโกด เขาจะระเบิดโลก ไม่เดมฉันชื่อ เอ้า เขาหลุดจากเกม ชื่อไอ้เดลิเวอร์ อะไรสักอย่าง เก้าดึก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 เก้า เก้าดึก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 เก้า เฮ้ยเร็วๆดี ผมนึกว่ามันจะเป็นอีกฉากจบแล้วแต่ช่าง คนนั้นมันหลุดเกมไปละคลิปนี้อาจจะโคตรนานเลย อาจจะครึ่งชั่วโมง ใช่ครึ่งชั่วโมง เอ้า โอ้ทำอะไรไม่ได้เลยคนนะ มันไปเอาแมวนะ เอาสกูบัสนะจะโทรหาสกูบัส อันนี้ไม่มีสกูบัส แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ด ห้า หนึ่งสาม ที่เขาไม่มาดับไฟเราเพราะว่าเขาเห็นแมวนะครับก็เลยไป จูบิสโยสกูบัสอีตอนเล เฮ้ย อันนี้เป็นฉากจบโรงเรียนเหรอ What the hell เฮ้ยพูด โอ้ย เราต้องใช้เบอร์มังกรนะครับที่เหลือคือหลอกหมดเลยนะครับ สามสองหนึ่ง คือเบอร์มังกรใช้ได้อันเดียวครับ คลิปนี้ก็เปิดมา spoil เกือบทุกฉาก ที่แบบเป็น secret ในเกมบทเกือบหมดเลยนะครับ แต่แต่มันก็ไม่ทั้งหมดหรอก แต่ว่าทำ ending พ่อร้องไห้ไม่ได้แล้วก็บททีวีมีเบอร์บทก็ไม่มีประโยชน์เลยมีประโยชน์แค่ประกอบ เข้าบ้าน เข้าบ้านแหละ ก็คือแบบโรงเรียนก็น่าจะไม่มารับนะ ไป คือหัวพ่อที่ไม่ไม่มีจะให้ใบแล้ว พระอาทิตย์ดึกว่า ก็มาสปอยแบบ บนมือถือ ใช่ไอตกหน้าจอทีวีครับคลิปนี้ก็น่าจะแบบยี่สิบนาทีได้ยี่สิบนาที อุ้ย ดูก็ดี แต่ไม่หมดอีก ต้องกดค้างนะครับ พอรัดปี แล้วฉันไม่อยากไปโรงเรียนแล้วตอนนี้น่าจะบ้าระเบิด เออจบสักที ที่จริงตรงนี้ก็ไม่ต้องดูก็ได้นะ อันนี้ยังตรวจได้เหรอบ้านได้เหรอโลกได้ กูด เบบี้ เพื่อนวันนี้ไปก่อนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องช่องอนิเมะนะครับโอเคบายคุณบาย